IS
ไม่ใช่
แคทมาดึงเสื้อให้พี่หน่อยแป๊บนึง
ทำไมไม่ใช่น้องพับอะ
ไม่ใช่
น้องจะพูดดิบอกว่าไม่ใช่ก็จะพูด
เสื้ออะไร
เนี่ยดึงเสื้อม่วงขึ้นมา
ฟิตนะ
มันแน่น
อ้วนขึ้นแน่เลย
ไม่แขนเสื้อนี้มันเล็กอยู่แล้ว
จริงเลย
โซ่จะพูดทุกวิถีทางให้คนเขาคิดหนักใช่ไหมคิดมากใช่ไหม
พูดเล่น
โอ้ย ตามไม่ทัน
แล้วห้องมีป้ายด้วยทำป้ายกับไบร์ทเมื่อคืน หมวด B1 5 B7
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ในห้อง
ทำไมให้หัวแค่นั้นเองอะ
ฮะก็ที่แล้วสามคนยืนไง
น่าสงสาร
พูดเล่น ไม่ทำเลยว่าจะทำอยู่
อ๋อ
ดีไหม
ไม่ดีหรอกป้าแจ๋วพูดไม่ทำ
ไม่ต้องหาป้าแจ๋วเพิ่งพูดเมื่อวานนี้
ก็ใช่ไงป้าแจ๋วพูดถึงไม่ทำ
เออดีแล้ว เขาเต็มที่ของเขาแหละ โอ้ก็ลงละ
ไปเพื่อน
ฟองสบู่ คุณหนุ่มสวัสดีค่ะแป๊บนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ฝีมือดีมาก โซ่นั่งอะไรบนนั้นอ่ะลูก
ไม่เถิบเพดานครับ
โอ้โห
เนทบอกว่าไม่ต้องล้างค่ะหมอค่อยไปล้างอีกมื้ออื่น
มันเล็กไปหรือเปล่าสถานที่
ก็เพื่อน
โซ่เขาอยากมีส่วนร่วมเพื่อจะไม่หนักมื้อเย็นค่ะ